ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ชายโอ๋กระเจี๊ยวหวานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อรูปปลาวาฬ ที่ คนขุดเขาขุดเกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะแวะเข้าไปดูสักหน่อย แล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน ไป ครับผมซึ่งตอนนี้พวกเราได้เดินทางมาถึงอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ เป็นแปลงของบ้านกระโงกพัฒนาครับผม
Okay.
ตำบลสะเดาอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นแปลงรูปแบบแปลงจะเป็น ปลาวาฬสามใจนะครับผมนี่ครับ แบบนี้ซึ่งตอนนี้ รถยังขุดไม่เสร็จครับ รถเสียก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมแปลงคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ขับผ่านแวะมาดูก็ได้นะครับ โครงการโคกหนองนาอำเภอบัวเชดนะครับผม ตอนนี้ก็ได้หลายบ่อแล้วแหละ เพิ่งเริ่มขุดคลอง ไส้ไก่ฮะยังไม่เสร็จ นี่คือคลองไส้ไก่ครับผม นี่นะครับเป็นรูปแบบของสระปลาวาฬนะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง ถ้ามีโดรนบินมุมสูงจะสวยมากเลยครับ แต่ ตอนนี้ โดรนบินหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาตัวที่สองกัน ครับผมหลังจากที่เราได้ดูตัวปลาวาฬแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวใจปลาวาฬกันนะครับ แบบนี้มันจะมีหัวใจเหมือนในแบบนะครับ นี่ หัวใจละตัว ตัวนี้เอานะครับ จะเป็นหัวใจของตัวนี้ ขุดได้สวยมากเลยครับแมคโคร ได้ตามแบบเป๊ะความลึกอยู่ที่ 4 เมตรครับ ของหัวใจปลาวาฬ เน้นความสวยงามครับโคกหนองนา มีน้ำมีอะไรก็เราปลูกอะไรก็ได้นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยครับผม นี่คือหัวใจบ่อแรกนะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สวยไหม อันนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ยังสวยขนาดนี้
ว้าว
สำหรับคลิปนี้เราก็ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะมาดูใกล้จะเสร็จตอนมาตรวจงานอีกทีครับ มารับงาน รอดู EP หน้านะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน ท่านที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาชมมาแวะมาอะไรก็ได้นะครับ เป็นโครงการที่ดีมาก โคกหนองนาโมเดล สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จากชายโอ๋กระเจี๊ยวหวานนะครับ ทีมงาน นปต. บัวเชดครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ